อ๋อ
โคตรโคตรโกรธอ่ะ
อืม
คือมันกูซื้อ4060ได้แล้ว
อืม
ตอนนั้น4060 4060มันแพงกว่าไงก็เลยซื้อไม่ได้
อืม อืม
แต่มันก็อย่างว่านะปีหนึ่งเต็ม
อืม
ๆเฮ้ยถ้ารู้ล่วงหน้ากูก็ตัดสินใจซื้ออะไรอัพคอมอะไรง่ายดิเหี้ยแต่อย่างนั้นกูแค่เกิดงั้นกูรู้ล่วงหน้ากูขอรู้เรื่องหวยดีกว่าสัตว์
เออ
ขอรางวัลที่หนึ่งแบบสัก15ใบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแค่15ใบเองเหรอไม่กลัวทั้งกลัว30ใบนะ
เฮ้ย มาได้กี่ใบวะสูงสุดกูจำไม่ได้กูไม่เคยเล่นหวยด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน กูก็ไม่รู้อะ
เคยได้ยินประมาณ50กว่าล้าน60กว่าล้านนี่แหละ
อืม
ก็10ใบดิ
เหรอ
ใช่ไหมล่ะเพราะมันใบละ6 ล้านไม่เหรอ
ใบละ6 ล้านมั้งอืม
ถ้ากูจำไม่ผิดนะใบน่าจะใบหนึ่ง6 ล้าน แค่นั้นชีวิตก็กลัวฉีกทีแล้วเฮียกูไม่ต้องมีเป็นพันล้านหรอกอีกฮะ
อืมเงินพันล้านแล้วใช้ไม่หมด
ไม่มีพันล้านแล้วใช้ไม่หมดมันไม่ใช่เรื่องเราจะพยายามหาไม่ใช้ให้หมดมันก็แบบ ใช่เรื่องอะ และเผลอๆแม่งมีเยอะแม่งเป็นอันตรายกับตัวเองนะฮะ
ใช่มันจะโดนปองร้ายมันจะโดนดักตี มันจะโดนไอ้เบนซ์หลอกให้ลงทุน
โอ้ยถ้ามีระดับนั้นกูไม่ลงทุนละไอ้เหี้ย
<laughs> มันต้องมีตอนมีเงินเยอะๆมันจะต้องมีคนนู้นคนนี้เข้ามา
กูนอน ก็ถ้าพูดตรงกูมีขนาดนั้นกูไม่ลงทุนเพิ่มแล้วนะกูใช้ชีวิตบั้นปลายดีกว่าไอ้เหี้ย
อืม มันจะมีความรำคาญ
โอ้โหย่าเหรียญอยู่ตรงหน้า
เก็บไปมึง
มา มากูแดก
เราโซนฝั่งนี้กดที่กูมองไปเนี่ย
กูด่านนี้อีกแล้ว
โซนฝั่งนี้แหละฝั่งบ้าน เล็กอะไม่ใช่บ้านเล็กสิ
เฮ้ยมีคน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 
อ่ะกูเข้าไปละ โซนฝั่งนั้นแหละฝั่งที่มึงเจอเดี๋ยวกูตรงนี้เจอคนคนหนึ่ง เวสเกอร์ไม่ใช่เวสเกอร์เป็นลีออน โดน อย่ามา reverse กูไม่ชอบคน reverse โดน อ๋อคนที่ยังไม่โดนแทงจะขึ้นไฮไลท์สีแดงวะนี่หว่ากูเพิ่งสังเกต
ให้มึงเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ตัว
กดไม่บอก
ไอ้เหี้ยมึงจับอยู่ตลอด
ครบแล้วนะกูแทงได้แล้วนะทีเนี้ย ไม่ล้มไอ้กดไม่ล้มว่ะ
แทงดิ
หรือกูนับผิด
มึงนับผิดหรือเปล่า
โอเค กระทืบเครื่อง นั้นมีคน แคมป์ตรงบ้านที่เป็นบ้านเก็บฟืนนะ โซนเครื่องอ่ะ
ถ้ากูเห็นย่าเหลียงแล้ว
เจ็บเลย อ้าวมีคนตรงนี้เจ็บ
เฮ้ยไม่ได้สองคน
มีคนเจ็บแล้วไม่ฮีน อยู่โซนฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ที่กูวิ่งไปเนี่ยกูจะโซนฝั่งนี้นะ อยู่ติดกันมากตอนนี้ ไอ้เจ้าเขียว วิ่งเร็วเหยียบแล้ว
เหยียบเลย
ตรงนี้มีคนเหรอ กระทืบ
กูแดกหญ้ามากูวิ่งเร็ว
ตรงนี้มีคนเล่นมีคนเล่นตรงนี้เหรอ แทงกูเจอเพื่อนมึงแล้วด้วย เพื่อนมึงเยอะเลยตรงเนี้ย มีคนยังไม่โดนแทงอยู่ตรงนั้นกำลังวิ่งไปไล่มัน โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ แล้วกลับไปโซนเครื่องกัน กูตีเจ็บไปหลายคนน่ะหาเลย กูเห็นคนเจ็บตรงบ้านเล็ก ตรงบ้านเล็กมีคนเจ็บ โดน เพียบตรงนี้เพียบ มีเหยื่อให้แทงเพียบ
เดี๋ยวกูซ่อมให้
โดนไปเยอะเลยกดตี้
งกไม้
ตบมันตบมันตบมัน จะโซนเครื่องกดตัวนี้กดตัวนี้ตัวนี้
ได้ได้
นี่เอาเลยเอาเลยไอเนี่ยมันย่อไอเนี่ยมันย่อ มันย่อ
อะไรแสงแดงแบบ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 วะ
เจอแล้วซอมบี้ดักหน้ามันอยู่นะ ไอ้ได้ตรงรถแทรกเตอร์ไล่มันเลย
แทงเลย นี่ไงเราจะวนมุมนี้เหรอ มีคนในนั้นมีคนในนั้นโดดไปเลย
โดน
เดี๋ยวกูดักเองกูดักเอง
ดักเลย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 ตัวนี้จะเสร็จแล้วกระทืบปั่นจิว
นี่ไงเรา เจอคอมโบ
อ่ะกูไปโซนเครื่องก่อนละเราจะโซนเครื่องแถวนี้แหละ ใครปั่นตรงนี้บอกมา เอ้บ้านเล็กบ้านเล็กมีคน เฮ้ยซ่อนตู้กูเห็นนั่นน่ะ
ดึงเลย
กูเห็นเงามึงซ่อนตู้อีลีออนมึงออกมานี่ มาจับกูแฮกแน่ๆ
เอาไอ้เลย
นี่มีคนว่ะ อะไรครับอะไรครับ
วนทำไมอย่างเงี้ย
บ้านเล็กมันจะปั่นจะเสร็จแล้วอ่ะ กูกลับไปดูก่อนแล้วกัน จะมันปั่นเสร็จ
กูแจกทุกหมัด
วิ่งไปเลยกูจะไม่ให้ปั่น บ้านเล็กมีคน วิ่งแล้ว เก็บกันเยอะ
โอ้ยเขาเยอะ จิ้มไป
จิ้มให้หมดบ้านเล็กอะเพียบ
ได้เดี๋ยวกูไปด้วย
เอาเลยกูจะไปปั่นไปดูเครื่องอื่นมันจะปั่นเครื่องอื่นอยู่ ไม่ให้ปั่นเว้ย เจ็บเยอะตรงนี้เจ็บเยอะตรงนี้เจ็บเยอะ
ไปเจ็บไว้ก่อน
นี่เจ็บเยอะเห็นแล้วเห็นคนแล้วเห็นคนแล้ว อะไรใจเย็นอย่าโลก มันอยู่นอกโซนกันหมดเลย
ไม่ใช่เครื่องมัน
แล้วกูเห็นไง โดน อ่ะโซนเครื่องก่อน
<laughs> ออนมึงงงอะไร เขาทิ้งมึงแล้วไงเขาทิ้งมึงแล้วไง
แทงหนึ่งคนโอ้เต็มเลยแถวนี้ ตรงบ้านเล็กนี่
นี่ไงเรา
มาแล้วกูมาแล้วตรงนี้มีคนนะเนี่ย
คนไหนแทงแล้วไม่ต้องยุ่งนะ
กดดักเลย โดนซ้ำ
ไม่ทันเดี๋ยวกูตามเองไปเลย
ไปกูไปโซนเครื่องก่อน
โลภโลภโลภไม่รู้จะซ้ายหรือขวาดี
เฮ้ยมีคนปั่นตรงนี้ตรงนี้เยอะเลย กระทืบ แล้วกูเห็นไง เฮ้ยเอ้าโดดกันมาทำไม ตรงกูมีแต่ไม่เป็นไรพังไม้ อยากวิ่งวิ่งไปกูจะโซนเครื่องว่ะขอร้อง เดี๋ยวมันก็ต้องเดินเข้ามาหากู ไอ้แว่นโดนเหลือเครื่องเดียวนะเนี่ย โดนแน่รอบนี้
ครับอยู่
โดนครับ โดนเบรกหนึ่งจ้า เครื่องสุดท้ายแล้วต้องโซนจริงจังแล้ว อ่ะจะโซนเครื่องแล้วเหลือแค่นี้4เครื่อง ตอนนี้เหมือนมีคนปั่นเหรอ ใครปั่น ไม่มี ไล่ไปไล่ไป
เอาไอ้บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กเห็นป่ะ
เจออยู่มันมาทางนี้เจอแล้ว ล่วงไปดูเครื่องไปดูเครื่องไปดูเครื่อง แบกไป เครื่องสุดท้ายอย่าให้มัน
เช็คอยู่เช็คอยู่เดี๋ยวกูก็ย้อนกลับไปเครื่องที่เยอะที่สุด
วิ่งไป เดี๋ยวกูจะดูเครื่องทางโซนนี้ เอด้าเหรอไม่ให้ปั่นเว้ย ได้ยินเสียงเอด้ามึง ไม่เนียน เรียบร้อย
กูกลับไปคุมเครื่องที่จะเสร็จก่อนดีกว่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
แนวมุมที่กูอยู่อ่ะคือเครื่องที่จะเสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูจะพยายามวิ่งไปหากูดูโซนนี้ก่อนเดี๋ยวกูจะเดินไปหา เดี๋ยวไปช่วยดู โซนนี้เงียบมากอ่ะเอ้ยเจอคนกำลังหิวกัน
แทงเลยแทงเลยแทงก่อน
แทงแล้วหนึ่ง แทงแล้วสอง ฝั่งกูมีสองคน เดี๋ยวไปดูเครื่องที่จะเสร็จก่อน กำลังวิ่งไป
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เอ้ยกูสตันอยู่ ไม่เสร็จ
กระทืบก่อน
คืบแล้วคืบแล้วมึงไปดูคนอื่นเลยมึงดูนี่ก็ได้เดี๋ยวกูไปดูคนอื่น
เดี๋ยวกูตามเอง
แต่กูไม่รู้ว่าใครมารอปั่นซ้ำหรือเปล่านะกูจะเดินไปก่อนละ กลับมาดูด้วยนะ กูจะไปดูโซนไอ้เครื่องที่อยู่ไกลๆ
แหมจะมันเนียน มึงดูถูก ลิ้นเหรอ ลิ้นกูยาวแล้วเนาะ
ตรงนี้เงียบตรงนี้เงียบระวังมันจ้องเครื่องนั้นอยู่กด
กูเฝ้าตรงนี้ให้
เฝ้าไว้ก่อนเฝ้าไว้ก่อนตอนนี้ไม่มีคนเลยมันน่าจะไปฮิวกันอยู่ เฝ้าไว้ก่อนเดี๋ยวกูจะไปดูไล่ดูตามซอมบี้ เอ้ยเจอแล้วอยู่ไว้ก่อนนะอยู่ไว้ก่อนนะกูเจอนะกูเจอไล่อยู่ กำลังไล่ เจอแล้วเจอแล้ว
แทงโดนป่ะ
กำลังยังโดน โอเคตรงเครื่องเดี๋ยวกูเฝ้าเครื่องนี้ไปก่อน
โดนเหี้ยอะไรวะ
อยู่ข้างหลังมึงมีคนนึง
เอาเครื่องนั้นแล้ว
เดี๋ยวกูเฝ้าเครื่องนี้ไปก่อนนะเครื่องนี้จะเสร็จอ่ะมึงไล่ไปก่อน
เครื่องมันลดไปเยอะยังอันนั้นนะ
ยังรอก่อนเครื่องตัวนู้นมันยังไม่ได้ปั่นหรอกเครื่องตัวนู้นอ่ะ
เดี๋ยวขอเดินเช็คเครื่องก่อน
ไปดูเครื่องนู้นเลยเครื่องไกลเลย
เดี๋ยวกูไปเช็คกูวิ่งกูเดินไปเช็คก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยเพราะเครื่องนั้นเครื่องแถวนั้นมันยังไม่ได้ปั่นกันหรอก รอให้เครื่องนี้ดับก่อน
มึงเห็นรถนอนแล้วบอกเราค่อยวิ่ง
เออ
โอเคฝั่งนี้ไม่มีปั่น
มันน่าจะฮิวกันอยู่อ้าว ออกเกมเหรอ
มีหลุมพอดี หลุมมั้ง
เอาหลุมเหรออ้าวเมื่อกี้เหลือคนเดียวเหรอ
อืม
อ้าวกูไม่ทันได้ดูเลยว่าเหลือคนเดียวแล้ว
หลุมสอง
อ๋อหลุมสอง แสดงว่าเจอหลุม
อืม
ออกแล้ว
แค่ด่านที่จูง่ายๆในสัตว์
อันนี้จริงๆถือว่าจุกง่ายนะแต่พวกมึงแบบไม่เนียนเอง บางคนแอบอยู่แต่ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองเจ็บแล้วมันมีเสียงร้องไง ถ้าอย่างเงี้ยคือไม่ได้มาด้วยกันแน่นอนชัวร์
อืม
ดูก็รู้แต่ละคนต่างคนต่างวิ่ง